สวัสดีค่ะ ว้าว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 อีกแล้วจ้า ว้าวอะไรเหรอ ว้าวเพลงอะไรล่ะคะ ว้าวอะไรอะไรยังไงคะ ว้าวอย่างนี้ค่ะ เพลงเปิดตัวลูกสาวเพลงใหม่ค่ะ ที่อาจารย์บิ๊ก เป็นคนแต่งให้ ว้าวมาก ว้าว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 เลยค่ะอุ้ย ได้ฟัง แล้วโอ้โหสุดยอดมาก คือ เนื้อเพลงคำร้องทำนองอะไรประมาณอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่อะไรประมาณเนี้ย คือดีนะดนตรีเรายังไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงเนาะน่าจะเป็นสไตล์นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่มันว้าวมากค่ะ แม่หนึ่ง ได้แม่หนึ่งได้ไปฟังได้ไปดู คลิป ป้านางเนาะ สุดยอดคือ เสียงกังวาน เพราะ โอ๊ยแม่หนึ่งก็พูดไม่ถูกเนาะถ้าเป็นสไตล์หมอลำแม่หนึ่งจะฟังคือ คือฟังแล้วแม่หนึ่งจะอธิบายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เนาะแต่ฟังแล้วรู้สึกว่าคือมันลื่นหู ไม่ไม่ไม่อ่าไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่รกไม่ระคายหูคือมันจะ คือไม่ได้อวยนะคะอันนี้ไม่ได้อวยกันเนาะไม่ได้อวยเนาะคือมัน บอกไม่ถูกไม่ถึงบอกไม่ถูกจริงๆเหมือนที่พ่อพ่อแม่แม่หลายๆท่านก็ที่ได้ฟังกันเนาะ ที่ว่า เลิศมากเลิศมากเพลงนี้ แก้วเสียงน้องนี่ใสเจ้ว จริงๆค่ะคือ และยิ่งแบบ พอมาได้ได้สังวาสของอีกอาจารย์ท่านหนึ่งต้องขออภัยเด้อจ้าเด้อที่จะยกมาพูดขออภัยแม่หนึ่งขอได้สังวาสของอีกอาจารย์ท่านอีกท่านหนึ่งนะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะมันจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งใช่ไหมคะ อาจารย์และแต่ อาจารย์ครูบาอาจารย์แต่ละท่าน การเสียงสังวาสพวกอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมือนกันเนาะเหมือนที่เวลาไปเรียนกับอาจารย์ท่านนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง อาจารย์ท่านนี้จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งแล้วก็อาจารย์ท่านนี้จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเนาะมันจะเป็นกันอย่างนี้นะคะแล้วพอมาครั้งนี้น้องมาเรียนกับอาจารย์บิ๊ก โห แล้วแบบ สังวาสของอาจารย์บิ๊กเนี่ยแบบว่า คือ แม่หนึ่งก็เอิญไม่เป็น <laughs> อุ้ยแม่หนึ่งก็ไม่เป็นเอิญไม่เป็นจริงๆ เอิญไม่เป็นจริงๆค่ะแต่ว่าเนี่ยค่ะดีใจปลื้มใจดีใจมากปลื้มใจมากคือน้องไปเรียนครั้งนี้ก็คือไปเรียนอ่าเรียนร้องเรียนรำเนาะ เรียนร้องเนี่ยก็คือ ไป เลิศมากขนาดไปวันแรกนะคะไปวันแรกอาจารย์ยัง อาจารย์บิ๊กยังบอกว่า หืมเก่งมาก ได้เลย ขนาดว่าเพิ่งแค่วันแรกวันวันแรกนะคะที่เรียน ก็คือคือได้แล้วอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องฝึกค่ะ ไม่ใช่ว่าได้ได้เป๊ะๆเลยคือมันได้แล้วเออน้องเข้าใจเข้าใจแล้วอะไรอะไรยังไงเป็นยังไงยังไงอย่างเงี้ยเนาะน้องก็คือเรียนรู้เร็ว คือจับจุดจับอะไรได้เร็ว ว่าอะไรตรงนี้ยังไงอะไรทำอย่างนี้ยังไง เสียงสูงเสียงต่ำเสียงเอี้ยนเสียงเสียงเอื้อน <laughs> เอี้ยน เสียงอะไรอย่างนี้เสียงกระเสาเสียงคือมันมันมีหลายแบบเนาะคือน้องเป็นคนเก่งน้องเป็นคนที่แบบว่า มีไหวพริบที่ดีอุ๋งอิ๋งมีไหวพริบที่ดีนะคะ ในการคือการจดจำการฟังการอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะจบจดจำได้ดีมากว่าอะไรยังไงยังไง แต่ขออย่างเดียวคือน้องต้องฝึกสักหน่อยอะไรประมาณเนี้ยคือเราก็จะเป๊ะเลยค่ะ จะเป๊ะเลย แม่หนึ่งการันตีเพลงนี้อีกเพลงหนึ่งค่ะ ที่เพลงเปิดตัวลูกสาวเนี่ยนะ ปังปังปังดังดังดังปังปังปังอีกแน่นอนค่ะ แม่หนึ่งขอให้ติดหนึ่งมาแรงทั้งสองหมวดแล้วก็หนึ่งร้อยล้านอัพวิวค่ะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันดันนะคะ ถ้าถ้าเพลงนี้ออกมานะ ถ้าเปิดเปิดตัวตัวนี้ออกมาเนาะของลูกสาวเรานะ รอค่ะ จะยอมจะจะยอมจะเป็นขอบตาดำอีกแล้วนะคะ ถ้าลูกสาวเปิดเพลงใหม่เนาะเอ่อปล่อยเพลงใหม่มา ได้ฟังได้เห็นแล้วก็ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่ออาชิตะนะคะ ขอบคุณพ่อคุณพ่ออาชิตะอีกท่านหนึ่งเนาะพอน้องไปเรียนเสร็จแล้วก็ที่มามาต่อที่บ้านเนาะพ่ออาชิตะก็จะมาเป็นคนช่วยดูแล ช่วยเอ่อช่วยดูแลช่วยสอนช่วยอะไรหลาย ๆ อย่างให้ลูกสาวเนาะถึงถึงพ่อจะไม่ได้เก่งมากมาย แต่ว่าพ่อเพิ่นฟังเพิ่นอะไรน่ะ เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเข้าใจนะคะในในการในในในเอ่อวงหมอลำในเสียงคำร้องทำนองหมอลำเพิ่นเข้าใจนะ เพราะว่าพ่ออาชิตะนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งเนาะที่แบบว่าเพิ่นก็เคยเล่าให้แม่หนึ่งฟังนั่นแหละค่ะว่า ครอบครัวญาติพี่น้องเพิ่นก็เป็นหมอลำเหมือนกันค่ะ แต่แม่หนึ่งก็จำไม่ได้ว่าท่านไหนต้องขออภัยด้วยจ้าเด้อลุงท่านไหนหรืออะไรท่านไหนเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้ชายเนี่ยแหละค่ะเป็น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 อาเป็นอาเป็นอาจารย์ผู้ชายเป็นหมอลำชายเนี่ยแหละค่ะ แต่คือเพิ่นก็เลยทีนี้เหมือนว่ามัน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 เขาเรียกอะไรนะ มันก็ยังได้เชื้อมาอยู่เพิ่นก็เลยทีนี้ คือ เพิ่นก็เลยเอามาสอนน้อง เอามาปรับให้น้องอะไรให้น้องเห็นไหมเพิ่นอยู่น่ะ เพิ่นไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ คือนั่งคุมเข้ม ติวเข้มให้ลูกสาวตลอดเนาะติวเข้ม <laughs> คือไม่ได้ก็คือไม่ได้ อันนี้นะสุดยอดพ่อพ่อพ่อแต่สุดยอดจริง ๆ ยอมรับพ่อสุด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 ของสุดสุดเลยค่ะ พ่อฮักเลยอะค่ะ จริง ๆ ก็เหมือนพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นบอกว่า เพิ่นก็เนี่ยค่ะ อุ๋งอิ๋งก็เหมือนลูกสาวอีกคนนึงเนาะ ไม่ไม่ตัดคำว่าพ่อฮักออกเลย ก็คือเหมือนลูกหลานเหมือนลูกคิดกับอุ๋งอิ๋งเป็นลูกสาวอีกคนนึงเนาะนี่แหละความฮักความแพงทำไมถึงว่าในความรักจริงๆจริงๆเลยนะคะ จริงๆจังๆก็คือต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ต้องเป็นแบบนี้นะคะ คือรักรักให้ถูกทาง สอนให้ถูกทางเนาะคืออยากให้ลูกได้ดีคุณก็ต้องไม่ใช่จะมาโออย่างเดียวไม่ได้ ไม่ไม่โอไม่โอบคืออันไหนอันไหนต้องซ้อมก็คือต้องซ้อม พักก็คือพัก ไปเที่ยวก็คือไปเที่ยวทำบุญก็คือไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าได้เวลาซ้อมก็คือซ้อมนะคะ ซ้อม ซ้อมนะคะ ซ้อม ซ้อม ซ้อมแล้วคือซ้อมอะไรเพื่อตัวน้องเอง เพื่อตัวน้องเองค่ะ ต้องหมั่น ต้องหมั่นฝึก ต้องหมั่นฝนหลายๆอย่างนะคะ จะย่ำอยู่กับที่ไม่ได้นะ เหมือนที่แม่หนึ่งก็เคยพูดในหลายๆคลิปเนาะ ถ้าจะเก่ง ต้องเก่งให้มันให้สุดๆไปเลย ให้มันสุดๆไปเลย คือต้องฝึก ต้องฝน ต้องอะไรหลายๆอย่างเนาะ ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ น้องก็เหมือนน้ำที่ว่าไม่เต็มแก้วเนาะ ใช่ไหมคะ เหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้ว ที่พร้อมจะพัฒนาเรื่อยๆ อะไรเรื่อยๆเนาะ แม่หนึ่งพูดตุ้งไหมฮะ พร้อมที่จะเรียนรู้พัฒนาอะไรหลายๆสิ่งเนาะ พูดถูกแล้วเนาะ พูดตุ้ง <laughs> ขออภัยเนาะ โอเคค่ะ และอีกเรื่องหนึ่ง การรำ โอ้โห เห็นรูปภาพไหมคะ ลูก ลูกไป ไปวันรำมาสวยมาก อุ๋งอิ๋ง แม่หนึ่งการันตีอีกแล้ว ราชินีหมอลำแท้ๆแน่นอนค่ะ ลำน้องก็ได้แล้ว ขอให้น้องฝึกอีกสักหน่อยนะ เลิศค่ะ เลิศ การันตีค่ะ เดี๋ยวแม่หนึ่งลงให้รูปให้ดูด้วยเนาะ คู่กันไปเลยเนาะ โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้ต้องขอบคุณพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนด้วยจ้ะเด้อที่เข้ามารับฟังรับชมนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันแม่อีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ